ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัว Layer Code ของ Nice Wood Sunglasses แล้วก็ Nice Sticker Shot นะฮะ Shoot Shot นั่นแหละนะ ก็วิธีการรับนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้ามายังจุดนี้นะ นี่จุดนี้เลยไอ้ตรงคำว่า Let's go เนี่ยไอ้ตรงรูปบอลเนี่ย คือเข้ามาแล้วให้เรากดกากบาทนะ มันจะมีหน้าจอหน้าต่างเด้งออกมานะ และท่านผู้ชมมาคุยกับ Start Match ตรงเนี้ย Match Making เนี่ย ให้เราพูดคุยกับเขาเลยนะฮะ และเรากด Play Soccer Football ไปเลย วิธีการรับนะครับ ท่านผู้ชมต้องเลเวล 18 นะ ถึงจะรับของฟรีนี้ได้นะครับ ก็คือเลเวล 18 แล้ว ก็กดรับของฟรีไปเลยนะฮะ คือถ้าเกิดเราเลเวล 18 แล้วเนี่ย เราอ่ะจะได้ของฟรีมานั่นเองนะครับ หรือว่าเลเวล 1 ก็ได้นะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเลเวล 1 หรือ 18 แต่ประมาณ 18 นั่นแหละนะ จากที่ผมเดามา ก็ให้ท่านผู้ชมเล่นให้เราชนะ 1 ตาแล้วกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ชนะ 1 แมตช์แล้วเนาะ ก็นี่นะ ผมเลเวล 1 แล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะดูนะครับว่าถ้าเกิดมัน teleport เรากลับเนี่ย เราจะได้แบตช์ขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมีแบตช์ขึ้นแสดงว่าเราได้ของฟรีแล้วนะฮะ รอดู รอดู รอดูครับ มันเหมือนมันจะไม่ขึ้นหรือเปล่า แต่ว่ามันน่าจะขึ้นแหละนะ เพราะว่ามันน่าจะบั๊กแหละเนาะ หรือเปล่า หรือว่ามันต้องเลเวล 18 จริงวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ลองให้ท่านผู้ชมไปเล่นดูนะครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมได้เลเวล 1 แล้วแบตไม่ขึ้น แสดงว่ามันต้องได้ 18 นั่นเอง เอ๊ะเนี่ย นี่ผมได้รางวัลแล้วเรียบร้อย แสดงว่าผมน่าจะได้ของฟรีที่เป็นกางเกงแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Discord กดซื้อกางเกงด้วยนะฮะ ก็ส่งนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย